สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยหลังจากที่คลิปเมื่อวานนั้นนะครับท่านผู้ชมผมหันไปแบบนี้ครับท่านอีเอพาซวยนะครับท่านทั้งโล่ทั้งเครื่องเพนั้นก็ล่วงเป็นที่เรียบร้อยเลยครับท่านนะว่าเป็นความ เอ๋ยอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้นั้นเบื้องหลังนั้นนะครับท่าน โดยชายผู้ซึ่งทำให้ไอ้น้อมนำนั้นนะครับท่านผู้ชมเกิดอาการคาราคาซังครับท่านไพบูลย์คอตกอะครับท่านผู้ชมอุ้ยเอาละเว้ยตอนนี้แต่จะมาก่อนที่ไพบูลย์คอตกนั้นนะครับท่านผู้ชม มาที่สนธิลิ้มทองกุลกันก่อนครับท่านโดยกลิ่นตุตุเริ่มไม่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชม โดยเดลินิวส์ส่งเข้าประกวดสนธิเสนอทางออกประเทศปฏิวัติถวายคืนพระราชอำนาจนะครับท่านฝากไทยรัฐก็แจ้งเข้ามาบิ๊กป้อมครับท่านไล่ ลั่นไล่ปฏิวัติหลังสนธิเสนอทางออกประเทศตั้งรัฐบาลแห่งชาตินะครับท่านผู้ชม ด้านศรีสุวรรณจันทร์อะไรนั้นก็จุดพลุอะไรวะเนี่ยแนวหน้าแจ้งเข้ามาศรีสุวรรณจุดพลุได้กลิ่นปฏิวัติแรงหลังสนธิลิ้มทองกุลเสนอทางออกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าทางออกที่มันว่านั้นจะเป็นทางออกหรือว่าทางเข้าแห่งความเรือหายนั้นนะครับท่านผู้ชม และก็ส่งผลให้ศรีธนญชัยลอดช่องครับท่าน ผู้ซึ่งถ้าเกิดมีช่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมุดรูเข้าไปอยู่หรือเข้าไปออกจากช่องได้ครับท่านนี้ผมไม่ใช่ว่าจะไปทะลุหน้าจอประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมแต่เดอะบางกอกอินไซต์แจ้งเข้ามาวิษณุขำสนธิเสนอทางออกมาปฏิวัติตั้งรัฐบาลไร้ทหารไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอะไรนะครับท่านผู้ชม มติชนก็โอ้โหอันนี้ต้องกดเข้ามาดูเลยเว้ยหัวเราะลั่นแล้วครับท่านโดยวิษณุเครืองามแนะมากดช่องนัดวิวชมบ่อยๆดีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่านนะครับท่านผู้ชม หัวเราะลั่นครับท่านวิษณุหัวเราะลั่นสนธิลิ้มแนะปฏิวัติตั้งรัฐบาลแห่งชาติไร้ ทหารเกี่ยวข้องนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยไม่ทราบว่าจะหัวเราะฟันหักฟันร่วงหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ถ้าเกิดฟันยื่นเหมือนม้านั้นอีเอหรือเปล่านั่นก็อย่าไปว่าเขาแบบนั้นโดยอะไรมันจะกันหนาวันเนี่ยผู้สื่อข่าวถามว่าสถานการณ์ปัจจุบันเขมรเกียวถึงขั้นต้องทำปฏิวัติแล้วหรือไม่นายวิษณุส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า ไอ้ควายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทราบตอบไม่ถูกเออนะครับท่านผู้ชมก็ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดยข่าวแบบนี้นั้น เป็นข่าวที่ไม่ค่อยที่จะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมส่วนไอ้บีครับท่านคู่ปรับตลอดกาลของช่องนัทวิวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันตามไปปิด เฟซบุ๊ก ชาวบ้านชาวช่องชาวเมืองเข้าไปทั่วไปหมดนั้น อันนี้ครับท่านพี่บีของเรานะครับท่านผู้ชมที่ผม ชื่นชมอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้นข่าวสดแจ้งเข้ามาเอาจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีปาก fake news จากนกหวีดส่งเข้าประกวดนั้นเอาแล้วเออเอาจริงพุทธิพงษ์ลุยตามจับคนโพสต์ละเมิดแรกนะครับท่านก่อนเอาผิดคนแชร์รีทวิตเอาละเว้ยนะครับท่านผู้ชมลุยตามจับคนเพิร์ดเอ้ยคนโพสต์ละเมิดแรกก่อนเอาผิดคนแชร์รีทวิตที่ผิดกฎหมายเผยเดือนตุลาคมโพสต์โพสต์เข้าข่ายละเมิดกว่า สามแสนสองหมื่น ยู อาร์ แอล Facebook มากสุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอเตือนประชาชนทั้งหลายที่โพสต์และแชร์นั้นนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่อย่างใดนั้น ท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือไม่เจ็บปวดเลยก็ว่าได้นะครับท่าน สามแสนสองหมื่น รายชื่อนะครับท่าน ยู อาร์ แอล นั้นนะครับท่านผู้ชมบุ้ยกลัวแล้วเว้ยไม่ทราบว่าจะมีของผมอยู่ด้วยหรือเปล่านั้นแต่ว่าผมไม่ค่อยทำมาเป็นโพสต์นะครับท่านผู้ชมผมทำแม่มึงออกมาเป็นคลิปเลยครับท่านโดยพุทธิพงศ์นะครับท่านผู้ชม รัฐมนตรีดีอีซึ่งไม่ค่อยจะทำอะไรไล่แต่ปิด เฟซบุ๊ก คนอื่นไปทั่วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีนะครับท่านผู้ชมจากการตรวจสอบเพราะว่ามีการโพสต์เข้าข่ายการกระทำผิดละเมิด สามแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ยู อาร์ แอล นะครับท่านแบ่งเป็น Twitter เจ็ดหมื่นห้าพัน ยู อาร์ แอล Facebook สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ยู อาร์ แอล และเว็บอื่นอีก สี่พันสองร้อยสามสิบหก ยู อาร์ แอล แต่ช่องนั้นวิวดีที่สุดชอบมากเหลือเกินไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่อีกซึ่งเจ้าหน้าที่โพสต์ก็ดำเนินการติดตามตัวเฉพาะผู้โพสต์คนแรกและนำไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะไรก็ let it be นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างสารขันอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านท่ามกลางช่องเนชั่นนะครับท่านผู้ชมโดย ไปได้อย่างไรไปทำแบบนั้นได้อย่างไร โดยสามนิ้วฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มตอนนี้จะยิ้มออกหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านเนชั่นยังคงเป็นเนชั่นนะครับท่านผู้ชม ประกาศแล้วครับท่านว่าจะยังคงมุ่งมั่นนะครับท่านในการที่จะ มีอุดมการณ์ต่อไปครับท่านโดย background สองข้างหลังนี้กล้องมันจะจะไปโฟกัสข้างหลังนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้หน้าผมมันจะมืดไปอีกแล้วโดยม็อบชุมนุมหน้าเนชั่นโจมตีเสนอข่าวบิดเบือนปลุกปั่นนะครับท่านผู้ชมเดลินิวส่งเข้าประกวดม็อบเยาวชนปลดแอกกลุ่มคณะราษฎรชุมนุมหน้าเนชั่วเอ้ยเนชั่นปราศัยโจมตีการทำงานปมเสนอข่าวบิดเบือนยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกแกนนำม็อบลั่นไม่ไปปิดหน้าตึกวันเสนียดติดตามเอ้ยไม่ใช่วันคุกคามสื่อโอ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่คึกคักอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านขณะเดียวกันผู้ชุมนุมได้นำรถขยายเสียงมาจอดเออบริเวณป้ายรถประจำทาง ประจำทางฝั่งตรงข้ามตึกอินเตอร์ลิงก์เออโดยมวลชนกลุ่มส่วนใหญ่นะครับท่านเป็นนักเรียนนักศึกษาได้เริ่มเคลื่อนขบวนลงไปนั่งรอคำปราศัยก็บาบาว่ากันไปครับท่านโดยต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมได้ยืนตรงเคารพธงชาติชูสามนิ้ว บรรยากาศชุมนุมไปด้วยความสงบนะครับท่านแต่จะพลาดได้อย่างไรเราต้องมาติดตามที่เนชั่นยึดมั่นอุดมการณ์ครับท่านเอาละเว้ยนะครับท่านผู้ชมประชาชาติธุรกิจแจ้งเข้ามาก็เป็นสื่อลอดช่องหรือเปล่านั้นก็คิดกันเอาเองครับท่านฟังครึ่งหูไว้หูครึ่ง ฉายบุญนาคลั่นแม้ม็อบคุกคามเนชั่นก็เปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วเนชั่นมีอุดมการณ์ด้วยเพิ่งรู้เว้ยโอ้ยอ๋อไม่มีในข่าวนะครับท่านอ๋อแต่ว่าที่บอกเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ไม่ได้นั้นมีเดี๋ยวประชาชนทั้งหลายนึกว่า fake news อีกเดี๋ยวต้องให้ดูก่อน นี่นะครับท่านผู้ชม ชัดๆอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวสุดๆแล้วก็ได้แค่นี้นะครับท่านไอ้นั่นด้วยเพราะว่ามันเป็น รุ่นสี่แผ่นดินนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ไม่ได้อะตลอด สี่สิบเก้า ปีของเนชั่นครับท่านในนี้ฉายบุญนาคนะครับท่านผู้ชม สามีของมาดามเดียที่ผมเอ้ยไปคบกับไอ้นี่ได้ไงวะนะครับท่านโดยตลอด สี่สิบเก้า ปีของเนชั่นนี้ไม่ใช่ม็อบแรกที่มามาแล้วก็ไปไปแล้วก็มาเออแต่มาถึงจะคุกคามเราขนาดไหนก็เปลี่ยนแปลงอุดมการณ์จุดยืนขององค์กรสื่อสารมวลชนเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านหลังจากที่เมื่อปี ห้าเจ็ด นั้น นำโดยล้นสุวิทย์นะครับท่านผู้ชมนกหวีดอะไรต่างๆนั้นนั้นได้ไปปิดที่นู่นที่นี่มั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมปิดหีบเลือกตั้งไม่พอปิดช่องสามให้สรยุทธ์ลงมานะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดปิดบอยทีวีมั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมมีกระสอบปุ๋ยด้วยนั้นก็ต้องเรียกร้องไปยังสมาคมพรรคยาจกให้รีบออกมาจดสิทธิบัตรก่อนที่ไอ้เทือกมันจะออกมาอีกรอบนึงแต่นี้นี่ไม่มีในข่าวครับท่าน โดยจะว่าอย่างไรนั้นก็ว่าไปครับท่านแต่ไพบูลย์คอตกอ่ะโอ้โหตายแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องระวังข้างหลังนี้ไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียววันนี้มาฟากนี้ดีกว่าครับท่านเดี๋ยวมันจะล่วงลงไปอีกนะครับท่านสำหรับโล่นั้น
ไหมครับผมถามคุณไพบูลย์ว่าคุณไพบูลย์เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่ของพรรคพลังประชารัฐ
ผมไม่เห็นเกี่ยวกับเลย
อ่าไม่ไม่ใช่ครับคุณไพบูลย์ไม่ใช่ก็คือคุณไพบูลย์เนี่ยมาจากพรรคอ่า
ไม่แล้วคนไหนเป็นปฏิริษีลำดับ
พรรคเดิม พรรคเดิมคือพรรคพระพุทธเจ้าอ่าแล้วกฎหมายข้อไหนบอกให้คุณไพบูลย์เนี่ยอ่ายุบพรรคตัวเองและไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
โอ้กูเจ้าเลย
คือตอนนี้สสแต่ละคนในระบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขามีลำดับหมดนะครับวันนี้ในห้าร้อยคนมีคุณไพบูลย์คนเดียวในประเทศไทยนี้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่
เป็นคนเดียวนะครับท่านผู้ชมในประเทศไทยที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ปฏิริษีที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมของพลังประชารัฐนั้นหลังจากที่ยุบพรรคตัวเองนะครับท่านน้อมนำคำสอนนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นก็เรียกว่าเป็นสสปัดเศษสวะนะครับท่านผู้อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสสปัดเศษนะครับท่านอุ้ยตายแล้วตายแล้วหลุดปากนะครับท่านผู้ชมที่สาเหตุที่ผมต้องพอดไว้ชูคุณชยามนั้นเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม ส่วนที่ไม่ไปทางนู้นก็เพราะว่าเดี๋ยวโล่มันล่วงไปอีกนะครับท่านเพราะช่วงนี้นั้นรู้สึกว่าคำสาปเอมันจะ โอ้ยพูดไม่ถูกเลยเว้ย
ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะครับคือผมไม่อยากมองเป็นเรื่องตลกแต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันและที่บอกว่าแปดล้านเสียงเนี่ยคือในภายใต้กติกาทั้งหมดคสช.ยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเองและคุมเกมทั้งหมดไว้ แล้วมันจะมีแฟร์มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไรและวันนี้แม้แต่กกตเองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณไพบูลย์เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับเท่าไหร่ประเด็นคือคุณไพบูลย์ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่าได้สได้ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงและได้สสคือผมไม่อยากใช้คำพูดว่าคุณไพบูลย์มาจากสสปฏิเสธผมไม่อยากใช้คำนี้ครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ขอตก ไพบูลย์ จุก
คือสูตรคำนวณกกต
จุกเจ็บอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพอดอีกแล้วแม่มึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นั้นนะครับท่านต้องถ่ายไว้ชั่วคุชั่วยามครับท่านเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้บีมันตัดอย่างเดี๋ยวมันเป็นคู่อริผมนะครับท่านไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นั้นส่วนไอ้ชายบุญนาคนี่ก็ อริเลยครับท่านไป เป็น สามีของมาดามเดียนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยโดยมติชนก็แจ้งเข้ามาครับท่านหลังจากที่ไพบูลย์คอตกนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ตายนะครับท่านระวังตัวไว้บ้างนะกุ๊กนันทพลงงไพบูลย์น้อมนำปัดเศษสวะเอ้ยไม่ใช่ไพบูลย์นิติตะวันเอ้ยกล่าวตอนจบดีเบตหมายถึงอะไรนะครับท่านผู้ชมระวังตัวไว้บ้างนะโอ้ยกุ๊กนันทพลถึงกับงงไพบูลย์น้อมนำนะครับท่านกล่าวตอนจบดีเบตหมายถึงอะไร
บอกไม่ได้
จะจะจบแล้วครับ
ถามเยอะ คือคือเนี่ยผมต้องคือผมต้องอธิบายที่มาที่ไปว่า
ค่ะ
ว่าคุณไพบูลย์มาได้ยังไงและคุณไพบูลย์วันเนี้ยที่คุณไพบูลย์บอกว่าคุณไพบูลย์ อาอายแทนฝ่ายค้านที่ออกมาวิพากษ์
โอ้ย
ผมไม่ได้สังกัดฝ่ายค้านนะครับคุณไพบูลย์ผมเป็นนักศึกษาเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งวันนี้ผมอยากบอกว่า
มึงอายตัวเองเหอะ
ถ้าผมเป็นคุณไพบูลย์นะผมก็อายที่ผมกินภาษีประชาชน ที่คุณไพบูลย์
เจ็บ
คือเงินเดือนคุณไพบูลย์มาจากภาษีประชาชนผมก็อายแทนคุณไพบูลย์
จุก อุ้ย
ว่าเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนและคุณไพบูลย์ไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยและที่มาของคุณไพบูลย์ ไม่ ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ที่คุณไพบูลย์ต้องต้องต้องคิดอะครับว่าคุณไพบูลย์มาจากประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ
ตายแล้วตายแล้วไพบูลย์คอตกนะครับท่านผู้ชมตายแล้วไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วนั้นโดยสถานการณ์ก็เป็นไปอย่างที่เห็นนะครับท่านโดยเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นนั้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม มีแต่ปัดเศษสวะเข้ามาแล้วก็เขาก็สงสัยว่า เข้ามาทำไมนะครับท่านอุ้ยจะบอกว่าอย่าเพิ่งตายนะมันก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องมาตั้งกล้องใหม่อีกทีครับท่านโดยจะไปทางโล่ YouTube นะไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะทำให้ผมนั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักแบบเมื่อวานครับท่านเพราะว่าโล่มันร่วงนะครับท่านผู้ชม อี เอ มัน อาถรรพ์มากครับท่านชื่อนี้มันอาถรรพ์อย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนั้นก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชม และเราก็ต้องจับตามองต่อไปว่ากระแสการปฏิวัตินั้นจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ลิ้มเริ่มออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พิธานะครับท่านแต่เป็นลิ้มทองกุลนะครับท่านโดย มาต่อที่ไพบูลย์เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านผู้สยบนะครับไพบูลย์ น้อมนำนี้ผมเพิ่งนึกออกว่าวันนี้ตอนจบรายการ คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกผมกุ๊กระวังตัวไว้บ้างนะแต่แกพูดไปยิ้มไปหน้าแล้วสรุปที่คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกผมแบบนี้หมายความว่ายังไงครับผมงงๆครับคือหมายความว่าไงครับทำไมคุณไพบูลย์บอกให้ผมระวังตัว ส่วนไพบูลย์ มึงรีบไปตายไม่ใช่ไม่มีไม่มีอีกแล้วครับท่านอุ้ยตายแล้วตายแล้วลืมไปว่าเอาภาพขึ้นไม่ทันนะครับท่านผู้ชมผมไม่สามารถที่จะเอาภาพขึ้นทันได้นั้นโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนี้อย่าเห็นเลยดีกว่าครับท่านยิ่งกว่าสี่แผ่นดินอีกนะครับท่านผู้ชมโทรศัพท์นี้มันรุ่นเราสู้นะครับท่านโดยไม่รู้เราสู้กับใครตอนนี้เราก็ต้องจับตามอง และถ้าประเทศนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยผมคงไม่ติดคุกเข้าเรือนจำสิบสี่วันสิบสามคืนตอนทำประชามติฉบับนี้โอ้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีทหารอะไรนั้นมาวุ่นวายอะไรสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ไพบูลย์น่ะได้แค่สี่หมื่นเสียงครับท่านเป็นสสปัดเสสภาตามที่น้องเขาบอกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจแน่ๆคือ อี เอ ครับท่านเมื่อวานนั้นหวังจะได้ซีนนะครับท่านตอนนี้ยังภูมิใจไม่เลิกนะครับท่านผู้ชม ตามไปหามดดำถึงรายการแฉรายการอะไรแล้ววะข่าวใส่ไข่หรือเปล่าไม่แน่ใจมดดำก็ได้ถามว่าเป็นไงเธอเถียงชนะเด็กไหมหา อีเอไอ้ไม่ใช่หาอีเอไม่มีนะครับท่านผู้ชมอีเอก็บอกไม่ทราบข่าวนะครับท่านโดยก็ได้มีการออกมาโชว์เสลยอย่างชั่วนาตาปีมันยังไม่รู้เลยอันไหนคือปวิอาญานะครับท่านผู้ชมอันไหนคือ กฎหมายและธรรมนูญนั้นโดยก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อชั่วนาตาปีนั้นได้ออกมาเป็น อี เอ สี่ร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชมโดยไปอ้างมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ในประมวลกฎหมายอาญาไทยนั้นมันก็มีไม่ถึงนะเว้ยเฮ้ยก็ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นจะเอามาเพิ่มให้มันหรือเปล่านั้นก็ let it be ครับท่านความหมายก็คือช่างแม่มันนะครับท่านผู้ชมช่างแม่มันไปก่อนตามที่เอ๋ได้ออกมาร้องเพลงไว้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยเดี๋ยวหากมีสถานการณ์อะไรนั้นเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงไขอีกรอบและเนชั่นมีอุดมการณ์นะครับท่านอย่าทำเล่นไปส่วนศาลไม่ให้หมายจับน้องไม้รับมือม็อบยี่สิบเก้าตุลาศาลยกคำร้องหมายจับม็อบสถานทูตเยอรมันตำรวจพร้อมรับมือสองม็อบนัดชนธรรมศาสตร์สามสิบตุลาเฮ้ยวันไหนวะอ๋อวันนี้นี่ว่าสามศุกร์นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านเดี๋ยวจะมาแถลงไขอีกรอบขณะนี้ถ้ากำลังฟังข่าวจากไหนนั้นก็ สุดแท้แต่กดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวจบข่าวสำนักงานนัทวิวรีพอร์ตรายงานครับท่านสวัสดีนะครับท่านผู้ชม